8 คู่8ทีมกับไฮไลท์บอลเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 ในวันนี้บุนเดสลีกาเริ่มกลับมาเตะกันแล้วเลยหยิบมาเป็นคู่หลัก เกมคู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนพบกับสตุ๊ตการ์ตเริ่มคิกออฟกันเที่ยงคืนครึ่ง ส่วนใหญ่ head to head ที่ผ่านมากินกันไม่ลง 5 เกมที่ผ่านมาเสมอกันไปถึง 3 ครั้ง แต่ฟอร์มในช่วงนี้ถือว่าสูสีฟอร์มค่อนข้างมาดีกันทั้งคู่ ในเกมนี้ทั้ง 2 ทีมเสียผู้เล่นไปพอสมควร ทั้งประดับแท็กทีมชาติและก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บ เจอกันด้วยสภาพทีมที่ไม่ครบน่าจะระวังตัวกันมากเป็นพิเศษ กับเงื่อนไขกำแพงที่เปิดมาสูง 3.25 เมตร ดูแล้วยิงกันไม่น่าข้าม ขอไปกำแพงต่ำในเกมคู่นี้ เกมคู่ที่ 2 ยังอยู่ที่บุนเดสลีกาซังเพาลีเปิดบ้านพบอาบาแลปซิก เริ่มคิกออฟกัน3ทุ่มครึ่งเจ้าบ้านซังเพาลีเก็บแต้มได้มากขึ้นจาก 5 เกมที่ผ่านมาและก็ยังไม่แพ้ใครตลอด 5 เกมขณะที่ทางฝั่งอาบาแลปซิก 2 เกมหลังสุดแพ้มาทั้ง 2 เกมเลยซังเพาลียังไม่ปลอดภัยยังอยู่ในโซนแดงมีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอยู่แค่ 2 คะแนนขณะที่ทางฝั่งแลปซิกเล่นนอกบ้านไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วกับเงื่อนไขที่เปิดมาให้แลปซิกบุกมาเหนือกว่าดูแล้วเกมนี้ซังเพาลียังเสมอได้ขอไปทีมเจ้าบ้านซังเพาลีคู่ที่ 3 ไปกันต่อกับลาลิก้าสเปน เรอัลโอเบโดเปิดบ้านพบเรอัลเบติส เริ่มคิกออฟ 2 ทุ่ม เจ้าบ้านเรอัลโอเบโดเป็นทีมบ๊วยในลาลิก้า ในเกมนี้มีทั้งตัวเจ็บตัวแบนและตัวไปเล่นทีมชาติขณะที่ทางฝั่งตัวเจ็บน้อยกว่า ตัวผู้เล่นเกือบสมบูรณ์ 100% เจ้าบ้านดูฟอร์มตกแบบกรูไม่กลับ 12 เกมที่ผ่านมายังไม่เข้าวินเลย ส่วนเบติสปีนี้ก็มาแปลกเล่นเกมนอกบ้านค่อนข้างดีดูแล้วถ้าเป็นทรงนี้เชียร์เบติสไม่มีเจ็บตัวคู่นี้ขอลุ้นยาวไปที่เรอัลเบติสคู่ที่ 4ลาลิก้าสเปนอีก 1 คู่บียาร์เรอัลเปิดบ้านพบอาลาเบสเริ่มคิกออฟกัน 4 ทุ่ม 15 เจ้าบ้านอันดับ 3 ทีมเยือนอันดับ 13 ฟอร์มปีนี้ในบ้านของบียาร์เรอัลค่อนข้างดี 9 เกมที่ผ่านมาเข้าวินไปถึง 7 เกมขณะที่อาลาเบสตลอด 8 เกมที่เป็นเกมเยือนชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นและแพ้ไปถึง 6 บียาร์เรอัลเพิ่งเรียกความมั่นใจมาจากเกมล่าสุดบุกไปชนะเอลเซ่มาถึง 3-1 แต่ที่ฝั่งอาลาเบสใน 2 เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเงื่อนไขเปิดมาให้เจ้าบ้านเหนือกว่าที่ยิง1ลูกเสมอตัวเจ้าบ้านบียาร์เรอัลยังดูน่าเชียร์กว่าคู่นี้ขอไปบียาร์เรอัลเกมคู่ที่ 5 ไปลุยเกมกันโชเซเรียอาโคโมเปิดบ้านพบโบโลญญ่าเริ่มคิกออฟกัน 3 ทุ่มโคโมปีนี้มาดีเลยโดยเฉพาะเกมในบ้านตลอด 8 เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้และเข้าวินไปถึง 5 เกมด้วยกันขณะที่ฝั่งโบโลญญ่าตลอด 5 เกมที่ผ่านมายังไม่เข้าวินเลย 5 เกมที่ผ่านมาแพ้มาถึง 3 ครั้งเจ้าบ้านกำลังพีคทีมเยือนกำลังแผ่วสื่อเลยเปิดเงื่อนไขมาฝั่งเจ้าบ้านครึ่งตัวงานนี้เจ้าบ้านเก็บ 3 แต้มได้ชัวร์ๆขอไปเจ้าบ้านโคโมคู่ต่อมายังเป็นกันโชเซเรียอาโรม่าเปิดบ้านพบซัสซโลเริ่มคิกออฟกันเที่ยงคืนเจ้าถิ่นหมาป่าทีมอันดับ 5 ส่วนทางซัสโลอันดับ 11 Head to Head ที่ผ่านมา 5 ครั้งโรม่าดีกว่าโดยเฉพาะ 3 เกมที่ผ่านมาชนะรวดถึงฟอร์มเจ้าบ้านเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่แต่ฟอร์มที่ผ่านมาของทีมเยือนไม่ชนะใครมาเลยใน 5 เกมเงื่อนไขที่เปิดมาฝั่งเจ้าบ้านชนะก็เข้าวินแล้วครึ่งหนึ่ง1ลูกในบ้านหมาป่ามีแน่แมตช์ที่ 2 เป็นโบนัสคู่นี้ขอไปหมาป่าโรม่าคู่ที่ 6 กับแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแอลจีเรียพบกับไนจีเรียเริ่มคิกออฟกัน 5 ทุ่มในเกมคู่นี้มีดีต่างกันแอลจีเรียเด่นเกมรับส่วนทางไนจีเรียเด่นเกมรุกแต่ถ้าหากพูดถึงความแน่นอนดูทางแอลจีเรียดูมีมากกว่าถึงแม้ยิงได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเกมรับไว้ใจได้ขณะที่ไนจีเรียยิงเยอะเสียเยอะมาเจอทีมเนี้ยแบบนี้ดูแล้วรอดยากคู่นี้สวนรองไปที่แอลจีเรียคู่ปิดท้ายแอฟคอนอีกหนึ่งคู่อียิปต์วันนี้มาเจอกับไอวอรี่โคสต์เริ่มคิกออฟกันตี 2ในเกมนี้สภาพทีมของอียิปต์เป็นรองมากกว่าเสียตัวหลักไป 2 รายรวมไปถึงเกมล่าสุดเล่นไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษขณะที่ทางฝั่งไอวอรี่โคสต์ชนะมาสบายๆในเกมล่าสุดเงื่อนไขเกมนี้ไม่มีอยู่ที่เสมอขอเลือกทีมที่พร้อมมากกว่าคู่นี้ขอไปไอวอรี่โคสต์นี่คือ8คู่ประทีมของเราประจำวันเสาร์แบบนี้ถ้าหากอยากฟังต่อแบบจัดเต็มทักทายเข้าไปได้ที่ HD66 มีแอดนำหน้าชมรมของพวกเราแล้วเจอกันนะฮะ